ครับก็ วันนี้มีอัปเดตนะครับท่านผู้ชมครับ มี มอดใหม่เนาะท่านผู้ชมเป็นรถไถฟอร์ดเล็กนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับท่านผู้ชมครับก็ว่ากันไปนะครับผมก็อันนี้เป็น BM นะเป็น BMW นะครับผมก็มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ นะก็ผมว่าหน้านี้สวยอยู่นะหน้านี้ เนาะหน้านี้สวยเนาะ หน้านี้ก็กระจังหน้าเริ่มใหญ่แล้ว นะครับผม <laughs> ใหญ่เรื่อยๆครับผมแม่ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูฟอร์ดนะครับฟอร์ดตัวใหม่เป็นฟอร์ดไม่ใช่ฟอร์ดตัวนี้นะครับผมเป็นฟอร์ดเล็ก600หรือเปล่าไม่แน่ใจ600 Q อะไรเนี่ยผมจำชื่อไม่ค่อยได้ว่ะ จะอาจ้าอาจ้า ไหนไม่เห็นมีเลย ไม่ผมติ๊กมาอยู่ไม่ใช่หรอ เอาไอ้นี่มึนนะเอาหรือว่าผมไม่ได้ติ๊กมาเหรอติ๊กดิไม่ติ๊กได้ไงนะ ใช่เหรอใช่อันนี้เหรอ ใช่เหรอมันใช่คันนี้เหรอเดี๋ยวไปดูก่อนนะโอเคใช่นะผมฟอร์ด 600 Q นี่แหละไอ้นี่นะไอ้ 3-4 รุ่นนี่แหละมันก็จะมีแรงม้าตามแรงม้าใช่ไหม เริ่มจาก6 5 6 0 0 6 6 0 0 7 6 0 0 7 6 0 0 6อะไรวะน่ะ ถึงคันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมวันนี้เอาแบบว่า เอา7600ธรรมดาแล้วกันนะท่านผู้ชม ไหนดูดิว่าแต่งอะไรได้บ้าง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขออนุญาตแต่งแบบอารมณ์ดีนะอ๋อมี4คูณ4กับ2คูณ2ด้วยโอ้โห ไว้ เฮ้ยเมื่อกี้ดีว่ะเมื่อกี้ดีว่ะ2คูณ2มาดิเอาละ เอาละมาไหนมาดูดิ มีอะไรบ้าง มีขานี้ด้วยมีขาจับใจด้วยเอ้ยไม่ใช่ เปลี่ยนสีได้ด้วยว่ะท่านผู้ชมเอาสีเดียวกันเนาะ เย้อันนี้คือฟอร์ดใหม่นะท่านผู้ชมเดี๋ยวลองเสียงดูดิ ผู้ชมฟังเสียงดิ อ่าน อันนี้เป็นมอดปลอมนะท่านผู้ชมไม่ใช่มอดแท้นะท่านผู้ชมเป็นมอดปลอมเนาะ แต่มีระบบเปื้อนโคลนว่ะ ไม่รู้ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้จะสามารถที่จะ ใส่ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะ อันนี้จะสามารถที่จะใส่ได้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยผมอยากรู้เหมือนกันนะว่าจะใส่ได้ไหมลองดูดิ ได้ไหม โอ้ไม่ได้ว่ะไอ้บ้าเอ้ย ไม่ได้เฉยเลยว่ะท่านผู้ชมคือมันไม่มีอันไหนใส่ได้เลยนอกจากคันของเขาเองอะนะครับผม โอ้ยเอ้ยไอ้นี่ มันไม่มีอันไหนใส่ได้เลยอะ เอางี้เอาผาน10มาเดี๋ยวเราไปลองไถนาดูวันนี้มารีวิวคร่าวๆแล้วกันนะท่านผู้ชมมาวันนี้มาวันนี้ วิดีโอนี้มาไม่นานนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวรีวิวขาวๆแล้วกันอุ้ย รีวิวคร่าวๆนะครับผม โอเคครับผมมาอันนี้ก็ขายไปเลยช่างแม่งแล้ว เดี๋ยวเรามา ผาน10นะครับเอ้ยใครตายวะเอ้ยไม่ใช่ใครเป็นไรอะลูกพี่มีเสียงวี่บอด้วย วันนี้มารีวิวคร่าวๆนะครับผม ก็จะเป็น2x2นะครับสามารถเปิดประตูได้นะครับหรือจะเลือกเป็น 4x4 ก็ได้นะครับท่านผู้ชม 4x4 ก็คือล้อหน้าจะขับเคลื่อนด้วยนะแต่อันนี้ มันคันเล็กไงก็ 2x2 ก็พอแล้วนะครับเพียงพอแล้วนะครับผม นะครับก็เป็นมอดปลอมนะครับทุกคน <laughs> มีมอดปลอมมอดแท้ด้วยเหรอ เป็น มอดเถื่อน <laughs> ไม่ใช่เป็นมอดปลอมนั่นแหละ แล้วมันคืออะไรวะเนี่ย ไหนลองหนีบดูดิ เป็นมอดปลอมนะครับไหนก็ เป็นฟอร์ดนะครับผมฟอร์ดเอเวอเรสต์อุ้ยไม่ใช่7600นะครับผมนะก็ประมาณ60แรงม้าหรือเปล่าผมดูผมคิดถูกหรือเปล่าหรือว่า ผิดยังไงก็ต้องคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะท่านผู้ชมว่าคันนี้มันกี่แรงนะผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรถไถสักเท่าไหร่แล้วท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมครับ ก็ว่ากันไปนะครับผม นะข้างหลังก็เป็นกระจกนะครับผมอันนี้ตัวนี้ก็เป็นผาน10นะทุกคนครับอันนี้มีกากบาทให้ติ๊กด้วยไม่รู้ติ๊กอะไรนะครับผมก็ติ๊กไป รถนี้ค่อนข้างที่จะสไลด์นะครับ ผานจะเป็นคนละส่วนนะผานจะเป็นผาน10นะครับทุกคนครับ วันนี้เดี๋ยวจะไปรับจ้างไถ แปลงป่ารกๆสักหน่อยหนึ่งไป เป็นเกียร์ manual นะครับ 100% นะทุกคน อันนี้คืออะไรวะน่ะไอโยกนี่คืออะไรวะ เป็นเพลงนะเอ้ยไม่ใช่ใครเปิดเพลงวะ ขอโทษครับขออนุญาตไปนะ แม่ว่าจะเอาขึ้นรถไม่น่าจะขึ้นได้หรอกวิ่งไปเองนี่แหละ เนี่ยมีตัวอุปกรณ์เสริมกันจมได้ด้วยนะครับกันจม เฮ้ยเดี๋ยวพี่เปิดประตูวิ่งอย่างนี้เลยเหรอพี่เอ้ย option มีอะไรบ้างงั้นเหรอเดี๋ยวดูก่อนนะว่า option มีอะไรบ้าง มีไม่มีอะไรเลยครับผม ไม่มีอะไรเลยครับไม่สามารถที่จะควบคุมหรือ control อะไรได้เลยก็คือขับแล้วก็ไถได้อย่างเดียวนะครับนะ ดูจากพวงมาลัยก็รู้นะผม <laughs> นะผมไป ก็ว่ากันไปนะครับทุกท่านครับนะ ว่ากันไปว่ากันไป ว่ากันไป นะผม โอ้โหดูความเร็วดิ แง่ วิ่งไปแบบช้าๆหน้านิ่งๆนะครับผม ลองไถตรงนี้ดูดิ เอาเฮ้ยยังไม่ได้ซื้อที่เหรอ แปะวันนี้ผมไม่ได้มาไถแปลงนี้นะท่านผู้ชม ช่างมันไม่เป็นไร โอ้ พี่ไถช้าขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ยตายเถอะพี่เอ้ยไถอย่างช้าเลย ทำไมรถเป็นสีขาวหมดเลยวะท่านผู้ชม รถเปื้อนเป็นสีขาวหมดแล้วท่านผู้ชม <laughs> รถเปื้อนเป็นสีขาวหมดแล้วนะ โอ้อะไรวะเนี่ย เราเปิดตัวฟอร์ดใหม่แล้วกันนะท่านผู้ชมฟอร์ดใหม่นะโอ้โห ตายให้ตายเดี๋ยวลูกพี่เอ้ยสภาพ โอ้โห สภาพลูกพี่ผม สภาพพี่เอ้ยหนอ เดี๋ยววันนี้มา ไถอันนี้แล้วกันโอ้โหสภาพพี่เอ้ย สภาพพี่นี่คือแบบ โอ้โหเราดูสภาพท่านผู้ชมเดี๋ยว ดูดิ โอ้โห ขาวจั๊วครับผมแม่เรียกว่าขาวจั๊วกันเลยนะครับขาวจั๊วขาวจั๊วโอ้โห สุดยอดเลยนะลูกพี่เนาะ ขาวจั๊วครับผม ให้ตายแต่ลูกพี่มาวันนี้เดี๋ยวพามาไถป่ารกๆท่านผู้ชม มีงูก็ไม่กลัวมีแตนก็ไม่กลัวเพราะว่าเราเป็นตู้แอร์นะครับ มา โอ้เหยียบโอ้เหยียบไม่ทำลายด้วยนะประเด็นน่ะ งูเสียงเบามากเลยอ่ะ เอาปีนโอ้โหมุดเข้ามา มุดเข้ามา เฮ้ย อ๋อมันทำลายอยู่นี่มาใช่ปะ ทำลายอยู่ใช่ปะเนี่ยอ๋อทำลายอยู่ทำลายอ่ะ โอ้โหมองอะไรไม่เห็นเลย เฮ้ยเกินไปเดี๋ยว ผมมันเกินไปป่ะเดี๋ยวผมลดฝุ่นก่อนมันเกินไปมันมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย มันเกินไปเนาะเอาประมาณนี้แล้วกันเอา นะโอ้โหมันมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ โอ้แล้วมันไม่วิ่งวิ่งวิ่งโคตรช้าเลยท่านผู้ชม วิ่งอย่างช้าเลย โอ้โหนี่มันกี่แรง60แรงจริงเหรอเนี่ย เอาไถตรงไปก่อน มองอะไรไม่เห็นเลยนะ โอ้โห มองอะไรไม่เห็นเลยมองอะไรไม่เห็นเลย อีมองอะไรไม่เห็นเลยโอเคทะลุละ โอ้แม่งไปอย่างยากเลย ขับอย่างยากอะท่านผู้ชม ขึ้นดีผาน โอ้ยกผานอย่างช้าเลยแสดงว่ามันหนักมากเลยนะ โอ้โหแล้วดูสภาพรถผมดิ โอ้โหสภาพรถผมไม่บ้า เฮ้ยดูดิท่านผู้ชม มันน่าดูไหมเนี่ย นี่คือ Ford 8210 นะครับผมเราเปิดตัวยัง เปิดตัวสักหน่อยก็ได้เปิดตัว ม โอเคเปิดตัวเรียบร้อยนะครับผม Ford 7600นะครับทุกผู้ชมครับ ใช่ไหม เดานะครับเดาประมาณ60แรงนะครับผมหรือ70กว่าแรงนะครับเดานะครับ เดานะอันนี้เดานะหรือความเป็นจริงเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับผม นะครับเอาเดี๋ยวลองไปไถดูสักอีกนิดนึงนะครับทุกผู้ชม ลองไปไถอีกสักนิดนึง ไป ซูมไหมซูมยัง ซูมให้เรียบร้อยนะครับ เอาไถป่ารกๆเลยปะ ว้าวโอ้โห คือผ่าน10มันค่อนข้างที่จะเยอะนะท่านผู้ชมประมาณผ่าน3ผ่าน4จะกำลังดีเลยเนาะตัวนี้เนาะ ผ่าน5ประมาณเนี้ย โอ้โหดูดิ ผ่าน10มันเยอะเกินไปอะเนาะ มันหนัก มันต้านนะครับ โอ้โหจะดับแหล่ไม่ดับแหล่เลยลูกพี่เอ้ย ให้ตายเถอะ ดับแหล่ไม่ดับแหล่อยู่เนี่ย จวดครับผม จดจั่วครับจดจั่วนะครับหอม จ้องอะไรจ้องอะไรนะครับหอมมา จ้องอะไรครับทุกอย่างครับ อันนี้เป็นป้ายนะครับผม แต่พอวิ่งมันก็โอเคนะแต่ว่าทำไมเวลาไถมันช้าจังวะ โอ้ดูมีล้อฟรีด้วยอ๋อมัน2 คูณ 2ด้วยแหละ คือมัน2ควบคุม2ล้อด้วยแหละปัจจัยหนึ่งอ่ะ เนี่ยข้างหน้าเป็นเขียนคำว่าฟอร์ดนะครับผม ปัจจัยหนึ่งคือมัน2ล้อเนาะมันไม่ใช่4ล้อปกติผมจะขับแต่4ล้อนะครับ ผมว่า4ล้อน่าจะไปได้ดีกว่านี้นะ โอ้โหผมว่า4ล้อไปได้ดีกว่านี้นะดูจากทรงเนาะ ใช่ปะ ผมว่าใช่นะ4ล้อผมว่าไปได้ดีกว่านี้เลยนะอันนี้ดีนะไปดีก็เด็ดอ่ะไปดีก็เด็ดเลยนะ เป็นอะไรครับเนี่ย ไปดีก็เด็ดเลยอ่ะ4ล้อดีนะ ไม่ใช่เล่นๆนะ เป็นอะไรครับเนี่ย โอ้โหดู ไม่ไหวเลยทุกคนครับ โอเควิดีโอนี้ปิดตรงนี้เลยนะครับทุกคนครับไม่ไหวครับถามว่าไถได้ไหมก็ไถได้แต่ว่า คือฝืนครับมันฝืนครับ นะ เสียงอะไรติดๆมา คือมันฝืนจัดๆเลยอ่ะท่านผู้ชมนะฝืนมากฝืนมากนะครับผม เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ โอ้โหฝืนมากฝืนมากอ่ะ อู้หนักจัด